หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ไปแล้วทุกสิ่ง อย่าประวิงอะไรอยู่เราก็ทุกคนจงหัวเราะพลัน วันนี้จะพาไปทะเล ไปทะเลอะไรดี จริง ไปทะเลอะไรดี
ไม่รู้อะ ทะเล ทะเล ทะเล
รู้จักทะเลอะไรบ้างที่อยู่แถวนี้ ที่อยู่ใกล้ๆ ทะเลอะไรเอ่ย
ทะเลไทย
ทะเลไทย ทะเลที่อยู่ใกล้ๆ บ้านเรา ใครเคยไปหาดเจ้าไหมบ้าง
หนูเคยพาไป แม่เคยพาหนูไป แม่เคยพาหนูไปนะ หนูด้วย
เออ วันนี้ครูเอา โอเค สวยไหมหาดเจ้าไหม
สวย
วันนี้จะพาไปหาดเจ้าไหม เย้ แต่มีกติกาอยู่ว่า ครูจะมีกระเป๋าล่องหนหนึ่งใบ ถ้าล่องหนเนี่ยเราเห็นไหม
เห็น ไม่เห็น
เห็นไหมล่องหน
ไม่เห็น
เราก็จะไม่เห็นกระเป๋าใบนี้ แต่เรารู้สึกรับรู้ได้ว่ามันมี ซึ่งตอนนี้ครูถืออยู่ เป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆ นี่ นี่ มันมองไม่เห็น นี่ครูถืออยู่ เป็นใบ ไม่ต้องมอง มันมองไม่เห็น เพราะมันเป็นกระเป๋าล่องหน แล้วครูก็ถืออยู่
พูดจริงไหม
จริง
ขอเข้าไปหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้า ไม่ให้เข้า อ่ะ มีหนึ่งใบ ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนเอาสิ่งที่นักเรียนถืออยู่ในมือ ไม่ต้องบอกเพื่อน บอกเพื่อน ปิด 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 อ่ะ ตัวเองรู้ยังว่าตัวเองถืออะไรอยู่
รู้แล้ว
ปิด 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 อ่ะ ตั้งไว้แบบนี้ ตั้งไว้แบบนี้ มือเราต้องว่างนะ เพราะว่าถ้ามือเราไม่ว่างเราจะถือถุงไม่ได้ เดี๋ยวอะ เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งถือสิ ครูยังไม่ได้มอบให้เลย ถุงอยู่กับครู นี่ครูถือถุงอยู่ เธออย่าเพิ่งถือ อ่ะ ในถุงใบนี้ ครูให้มีถุงใบเดียว ให้เราทุกคนนะคะ ให้เราทุกคนใส่ของที่ตัวเองถืออยู่ในมือ
ใส่เลย
อย่าเพิ่งใส่ ครูจะให้นักเรียนเอาพยัญชนะที่นักเรียนถืออะใส่ลงไปทีละคน โดยเวลาใส่ไม่ต้องใส่จริงๆ บอกไปว่าเธอจะเอาอะไรไป แค่บอกว่าเธอจะใส่อะไรลงไปในนี้ ไม่ต้องใส่จริงนะ ไม่ต้องใส่จริง แต่กติกามีอยู่ว่า คนที่หนึ่งเอาไป บอกว่า บอกชื่อตัวเองนะ ว่าตัวเองเอาอะไรไป คนที่สองต้องบอกว่าคนที่หนึ่งเอาอะไรไป แล้วตัวเองเอาอะไรไป พอคนที่สามจะต้องบอกว่าคนที่หนึ่งเอาอะไรไป คนที่สองเอาอะไรไป แล้วฉันจะเอาอะไรไป ฉันนี่คือบอกชื่อนะ เออ คนที่สี่ก็ต้องบอกตั้งแต่คนแรกว่าแต่ละคนเอาอะไรไป นะคะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่ะ ถ้าเข้าใจแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง อ่ะ ครูเริ่มแล้วนะ ครูมี ถุงล่องหนอยู่หนึ่งใบครูชีฟเอาอักษรกลางไปเวลารับถุง
ครูชิปเอาอักษรกลางไป
เบลล่าเอาอะไร
เบลล่าเอาดอเด็กไป
อ่ะ แล้วก็ยื่นให้หนูดี อ่ะ หนูดีพูดตั้งแต่
ครูชิปเอาอักษรกลางไป
อ่ะ เบลล่า
เบลล่าเอาดอเด็ก เอาดอเด็กไป
อ่ะ หนูดี
หนูดีเอาตัวไหนไป
เออ แล้วก็ส่งให้นุ่น อ่ะ นุ่น
ครูชิปเอาอักษรกลาง
ไป อ่ะ
เบลล่าเอาดอเด็กไป
โอเค
ถูกไหมคะ
เดี๋ยวค่ะ
เอาออ่างไป
อ่ะ
เอาปอปลา
นุ่น นุ่น
นุ่นเอาปอปลาไป
เออ อ่ะ ส่งให้ทาม ส่งให้ทาม อ่ะ ทาม
ครูชิปเอาอักษรกลางไป
อ่า
เบลล่าเอาดอเด็กไป
อ่า
หนูดีเอาออ่างไป
อ่า
นุ่นเอาปอปลาไป
อ่า
ทามเอากอไก่ไป
อ่า
คิดไม่ออก
ตัวอะไรอ่ะ
เอ้า ไอ้บังนี่ เอ้า
เอามา เอารับถุงไปแล้ว เอา
เอาอักษรกลางไป
เออ
เบลล่าเอาดอเด็กไป
เออ
หนูดีเอาออ่างไป
เออ
นุ่นเอาปอปลาไป
เออ
ทามเอาปอเอากอ กอ ไม่เอก ทามเอากอไก่ไป
อ่า
สีนะ นัทเอาตัวหน่อย
เออ เอายื่นให้ค่ะ อ่ะ
ครูชิปเอาอักษรกลางไป
เออ คนอื่นอย่าเพิ่งบอกเพื่อนนะ ให้เพื่อนคิดก่อน
เบลล่าเอาดอเด็กไป
เออ
หนูดีเอาออ่างไป
เออ จำด้วยนะพวกเธอ
นุ่นเอาปอปลาไป
อ่า
ทามเอากอไก่ไป
อ่า
นัทเอาดอชฎาไป
อ่า
สปายเอาจอจานไป
โอเค เอายื่นถุงให้หง อ่ะ หง
ครูชิปเอาอักษรกลางไป
อ่ะ
เบลล่าเอาดอเด็กไป
อ่ะ
หนูดีเอาออ่างไป นุ่นเอาปอปลาไป ทามเอากอไก่ไป
เออ
นัทเอาดอชฎาไป
อ่ะ
สปายเอาจอจานไป
อ่ะ
แล้วครูไม่ได้ไปทะเลหมดแล้ว
ฟัง ฟัง หงก็เอาอะไรไป
บอใบไม้
ครูบอกเพื่อน
หงบอใบไม้
หงเอา
เอาบอใบไม้
ไป
ไป
อ่ะ ยื่นให้กับแป้ง แป้ง
เอา
ฮะ
อักษรกลาง
อย่ากวนสมาธิเพื่อน
กลางไป เบลล่าเอา นนเอาดอเด็กไป หนูดีเอาออ่างไป นุ่นเอาปอปลาไป พี่ทามเอากอไก่ไป นัทเอาตอชฎาไป สปายเอาจอจานไป หงเอาบอใบไม้ไป แป้งเอาตอเต่าไป
แป้ง ยื่นถุงให้กิ่ง ยื่นถุงให้กิ่ง อ่ะ กิ่งเอาอะไรไป ครูเอาอะไรไป เออ ตัวนี้ เออ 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 เอา
สปาย สปาย
หง หง
บอใบไม้
อ่ะ กิ่งเอา กิ่ง กิ่งเริ่มมาให้ครู โอเค ครูจะมัดถุงแล้วนะ ถุงนี้มีอะไรอยู่นะ
ดอเด็ก
ไม่ใช่ มีถุงอะไร เป็นถุง เป็นถุงอักษรกลาง และมีอะไรอยู่ในถุงบ้างนะ
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ออ่าง ปอปลา กอไก่ ฐอฐาน พูดนะ ดอชฎา ดอชฎา ตอจาน บอใบไม้ ตอเต่า
กอประกา มีทั้งหมดกี่ตัวนะอยู่ในนี้
11
นะ กี่ตัว
ตัว
กี่ตัว นับดูสิกี่ตัว นับดูใหม่
เก้าตัว
กี่ตัว
เก้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัว
กี่ตัวเอ่ย กี่ตัว เก้าตัว ในถุงนี้มีพยัญชนะอักษรกลางอยู่เก้าตัว นั่นหมายความว่าพยัญชนะอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัว 10 ตัว จะได้กินนิวเคลียร์เลยเนี่ย ฮะ มีทั้งหมดกี่ตัวอักษรกลาง เก้าตัว